แม่ละแม่ละ เมื่อจะเป็นห้องเจ้าวออย่างก็หลวงเจ้าวอนะ
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
เอาปลาปลาดูนะ
ไปหน่อย
ไปต้องไป
เออเออ
มือมือพอรถพอรถพอหน้าใครพุทธ พอหน้าเขาพุทธ ถ้าพลิกกับสร้างพุทธสร้างพระ
เอาไม่ได้ให้หน่อย
ขวาขวาขวา
ขวามือมือพุทธ
เออ
ขอมือเขาพุทธ
ขวาขวา
ขวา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 
ขอมือเขาพุทธนะพอคนเดียวหมดขอหาย
ต้องก้อยๆห้ามห้ามขยับแหง
ขวาขวาขวาก่อนขวาขวาขวา
ขวา
ไปตรงมาตรงมา
ตรงมาก่อนตรงมา
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ขวาหน่อย
ขวาขวาโอเคซ้ายซ้าย ไปเลย ซ้ายซ้าย เอามา ซ้ายซ้าย
ซ้าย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 
ซ้าย มาขึ้นมา
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เอาขวาขวา เอา
ขึ้นมา
โอเค
มา
ลงมาซ้ายขวาขวาขวา
ขวา ขวามากัน
เอาเลย
เลยเออ
ลงมามา
โอ้ ไหลลงเว้ย ก้นมันลงก้นมันลงก่อน
อ่าไหลแล้วไหลแล้ว
ไหลแล้วยกมือเนี่ยอีกนะ ยกมือมาลูกอะ
ใช่ก้นมันลงก่อนลูก
ตั้งหลังเขาได้พอไงพอก็ตั้งหน้า
ตั้งพอมือเนี่ยว่าไปแต่ว่ามือพอดีนี่มือเบี้ยวอะ
กากว่าข้างหลังข้างหลัง
มือเบี้ยวก็
ข้างหลังว่ากากว่า
เริ่มเหลวแล้วไปตะโกนอย่างเงี้ยแล้วไป
เออไหลแล้วไหล
เปิดมาเจ๊ดีอ่ะ
ปล่อยไปก่อนครับ ใช่ อันนั้นต้องเอาตะปูที่ไหน อันนี้มันเป็นนี่ หัวมัน ติดใช่ป่ะ อ๋อเนี่ยเดี๋ยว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 
เร็วเร็วเร็ว
คลายคลายก่อนคลายก่อน คลายเอาตัวเก่งเลย
คลายคลายได้
คลายคลายคลาย
ช่วยกันจมได้อย่าลุก
นี่
เออเอาตรงนี้
อันนี้มันมุมมาตั้งแน่ถ้าที่ติ้วขึ้นเลย
ว่ามัน
เอาใครใคร
ใช่เอา
ใครเลยใครเว้น ไปเลย
ได้ยัง เอา
เอา
ไปไป นี่นะ
เว้นเว้น
เลย
นี่อ่ะ
เอาเลย ไปเล่นเล่น
เอาลองเลขหน่อย
มาละมาละไปมาละ
ไปเว้นไปเว้น ไปเว้นยังยังต้องไปเว้น
ลองขยับล้อลองขยับล้อดูวะ เออ
ไปหนึ่ง
โอเค
เอาขวาเยอะขวาเยอะเด้อ
เอาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
พอพอมาเร็วเร็วเร็วซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายวงในซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อยมัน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  ไปละ เตี้ยวดีกว่า
เอามาเลย เอาไป
เอาเตี้ยวมุมใหม่ดีกว่า เดี๋ยวแก้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวล้อแหลวแล้วนะ
เดี๋ยวแก้มจะนี่หมดละ เดี๋ยวคลายก่อนคลายก่อนเดี๋ยวเตี้ยวเตี้ยวขึ้นดีกว่าเตี้ยวพี่ชายเป็นมุมไม่อยู่นี่
อ่า
เตี้ยวตัวขึ้นดีกว่า ง่ายกว่า เอาไปเลย
ปวดโคตรแล้วสบายแล้ว
ไปนะสีด้านด้านนะกระบอกต่างทิศ สบายจ้ะ มีด่านหน้าอยู่
ได้ไข่ต้มจิ้นทอดได้กินแน่
นี่ไง แล้วละมันแข็ง ยางมันหมดอายุละ เอาเร็วๆปอนเร็วๆโอ้โหเดี๋ยวว่าเราเป็นไปยางหมดอายุแล้วตัวนึง เอาเลยไม่ไปติดกาวอยู่ เนี่ยเนี่ยมันมือหมดอ่ะ ยางมันหมดอายุ โอเค ไปเล่น
ก้อยก้อย
ค่อยๆค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูล็อกอ่ะ
หักซ้ายหน่อยได้ป่ะ
ซ้ายมาซ้ายโอเค
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
โอเคขึ้นแล้วฮะ
เอาแล้วพอแล้วตรงแล้วล้อตรงแล้ว
โอเคสบายมากลอง โอเค
ยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นก่อน
ขึ้นก่อน
เดี๋ยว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 ขอลาก่อน
เอาดึงดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ดึงดึง ดึงขึ้นแหนมดึงขึ้นแหนม
ซ้ายซ้ายหน่อยให้มันเรียบขึ้น
โอเค
แฮมแฮม แฮม
ได้ได้ได้เจ๋ง
แฮม
เอ้สบายมากสบายมาก
แฮมเร็วเร็ว บันไดบันได
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเว้ยเบา
บัตรพอแล้วพอแล้วบันได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอันนี้หนุนดีกว่ามันลง
ต้องหนุนแล้ว
ฮะ
ต้องหนุนอ่ะ
เดี๋ยวลงอย่างเก่าเดี๋ยวมันต้องช่วยกันดันนะช่วยกันดัน
ปีนเลยอ่ะเดี๋ยวปีนมาได้จะพุ่ง
ดันดันดันให้มันมาเฮ้ยอ่ะอ่ะช่วยกันดันหน่อยฮะ
ลองให้ให้ลองลองลองเข้าเกียร์ดินเดินนะ มาเดี๋ยว ได้ได้ได้มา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 
ช่วยช่วยกันดันช่วยกันดันเอา
เดี๋ยวผมโค้ดโค้ดนี่ให้มันเป็นนี่ดีกว่า
เดี๋ยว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 เอ๊ะ
ฮะ
ไอ้ว่าดันให้มันให้มันลดมันลงไปก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโค้ดให้เป็น
เออเอาความไม่เอา
แต่ต้องเดินขึ้นมาได้ถ้าเดินขึ้นมาได้เดี๋ยวบันไดจะเสีย
ไม่อย่าเสียเสียแล้วล่ะตอนนี้ ติดล้อแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องงัดขึ้นใหม่
โอ้ยมันที่ดินเลย
ไปไต่เจ๊เหรอ เดี๋ยวคุณจะไต่มากับคุณเดี๋ยวก็หลังจะไต่มาได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เป็นไรละเอ๊ะเอ๊ะได้ยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะอยู่รูปอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอยู่รูปไปด้วย ไปด้วยมัน
ลองโยก ลองโยก เขาได้หมด
เอาเอามาช่วยเฮ้มาไล่เฮ้ไล่เฮ้ไปยัน
นั่นนะอยาก
ไปยัน
ไปเก่าเนาะ
ไปยันช่วยกันไล่เฮ้ช่วยไล่เฮ้
เอา เอาเราค่อยปล่อยลงนะ
เอาไปไอ้หนึ่ง มาแล้วก็ไปถอยถอย
ปล่อยปล่อยปล่อย
พันไปพัน ไปอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วเอาปล่อยลงปล่อยลง
พันไปพันไป
ติดล้อหลังมันงัดมาได้ ติดล้อหลังขึ้นมาได้
เอาเราปล่อยลงปล่อยลง ฮะ ยกก้นกำ น้ำขึ้นอะไร
ลงแหวลงแหวครับโคตรลงแหวอ่ะ
ไปขายบินขายบินเหรอ ขายบินขายบิน ขายบินเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขายบิน
ร้อนหน้าจับเลยน่ะ
โอเคโอเค ใครมาใครมาเบี้ยน่ะ
ขายขายบินขายบิน
เอา หลัง
ไปเดินไปเดินไป
ใครมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไงต้นเหรอ ไงต้นอ่ะ
ย้ายมาเพนะเดี๋ยวขึ้นน้ำต้องย้ายมาเพนะ ทำได้กับมันไอ้มันรถลากไปข้างหน้าหรอก
รถลากไปหน้าได้ได้
ได้ได้ได้
ไป
ก็จับหูแน่เลย
ได้ได้
ก็ก็ทางซ้ายทางขวาขวา
นั่นนั่นนั่น
เอาแต่ไม่ยิ่งเด้อ
เอา เอา
อ้าวขึ้นแล้วเลยเลย
ไป
ไป
เอ๊ะ
อ้าวเดินหน้าล้อ
เอาโอเค
ล้อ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 
เอา
ไปแล้วไปแล้ว
เอา
เดี๋ยว
ก้อยเดินมา
ซ้ายหน่อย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 
เอาตรงไปตรงไป
เอาโตมาเลยโตไป
ลงไป
เอาไปขวาขวาขวา
ขวา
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 ขวาขวาขวา
โอเคเอาปล่อยสลิงปล่อยสลิง
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไป เอาไปไปเลยไปเลยไป
เดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
เดี๋ยว
เร็ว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  เร็วกดสปีดกันเร็วเร็ว
ล้างไว้ล้างไว้
เอาล้างไว้
ก้อยเดินมา
มาเลย
แป๊มาดูหน้าเขาตัว
เอาเลยสบาย
เอา
เอาขวาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเอก
ปลดปลดเลยอันนี้จะพูดแล้วเนี่ย
เจ้าไหนเจ้าไหนนั่นเนี่ย
เดี๋ยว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 กันหัวหน้าเอาไปค่อยๆไปไปเลย
เอาขวาหน่อย
ปลดเลยครับ
ขวาหน่อย
ได้ปลดไอ้
ขวาหินหน่อย
สายไอ้นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคันอื่นก่อน
แม่มา
อ๋อเดี๋ยวไปกูละ
ไปไปเลย
เดี๋ยวมันผ่านไปก่อน
เออไปได้ไปได้เกี่ยวนะ
ไปก่อนนะ
สลิงอ่ะ
ไปหน่อย
ลุงพันจะไปต่อเลยเหรอ
ไปต่อเลยครับ
ไอ้น้อยกันจะไปไขคุณหรือว่าลุงพัน
แต่นี้ต้องย้ายแล้วมันต้องเก็บสลิงมันย้ายรถมาได้ เอาเตะเตะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาเดี๋ยว เดี๋ยว